สวัสดีครับ ผม seemecode สวัสดีครับ วันนี้เราจะลองมาทำโจทย์ leetcode กันนะครับ ข้อที่ 19 Remove nth node from end of list โจทย์เนี่ยเขาก็จะให้เจ้าตัว linked list เรามานะครับ แล้วก็แน่นอนพอมันเป็น linked list เนี่ยสิ่งที่เขาจะให้มาก็คือเจ้าตัว head นะเขาก็จะให้เจ้าตัว head ของ linked list มา ซึ่งถ้าจากตัวอย่างนี้นะสิ่งเขาจะให้มาก็คือแค่ 1 ตัวเดียว แต่แน่นอนมันเป็น linked list มันก็จะเป็นpointer เนาะที่ชี้ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเขาบอกว่าให้เรา remove นะครับ remove ตัว อันนี้ก็คือตัว n เนี่ย n ในที่นี้คือตัว index นะครับ ให้ remove ตัว index นะครับ from the end of the list นั่นหมายความว่า ต้อง remove index ตัวเนี้ยโดยนับจากข้างหลังของ linked list สมมุติจากตัวอย่างนี้เนาะเรามี head เนี่ยเป็น 1 2 3 4 5 n เท่ากับ2 n เท่ากับ2เนี่ยคือไม่ได้ remove 2 ตัวนี้นะ แต่เป็น remove ตัวรองสุดท้ายก็คือนับจากตัวสุดท้ายเนี่ยมา 1 แล้วก็ 2 ก็ประมาณนี้ อันนี้คือโจทย์ที่เขาให้มานะ แล้วก็อีก point หนึ่งก็คือเขาบอกว่า เป็น follow up questions นะ คือ could you do it in one pass ก็คือว่าเขาถามว่าเราสามารถที่จะทำ เรียกว่า run เจ้า linked list ตัวเนี้ยอาจจะใช้ while loop เนี่ย run มันเนี่ย แค่ครั้งเดียวได้ไหม หรือพูดง่ายๆคือต้องการให้ time complexity เนี่ยเป็นแค่ O of n นะครับ ไม่ใช่ O 2 n หรือ O 3 n ก็ข้อนี้ผมว่ามันเป็นข้อที่ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองมาsolve กัน โอเคครับ ก็เดี๋ยวลองมาเริ่มกันเลยเนาะวิธีการที่ผมจะทำในข้อนี้ผมจะทำตามเจ้าตัว follow up questions ของเขา ก็คือว่าเราจะพยายาม run while loop ให้ได้แค่ 1 รอบ ไม่ใช่2รอบหรือ 3 รอบเนาะจริงๆไอการทำถ้าเราไม่ได้ทำตาม follow up question intuitively เนี่ย ถ้าเราคิดตามสัญชาตญาณแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาพยายามเนาะวน loop รอบแรกเพื่ออะไรฮะเพื่อทำการหาตัวที่เราต้องการจะ remove ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวนั้นก่อนนะไม่ใช่ตัวที่เราต้องการจะ remove แต่เป็นตัวก่อนหน้าที่เราจะต้องการ remove สมมติว่าตัวที่เราต้องการ remove คือตัวนี้ เราต้องหาเจ้าตัวนี้ ตัวก่อนหน้ามัน 1 ตัวนะครับ ตัวก่อนหน้ามัน 1 ตัว ไม่ใช่ตัวมันเอง ซึ่งก็คือตัวนี้ เพื่อที่เราจะได้Repointer มันนะครับ ให้มาชี้ที่ตัวถัดไปแทนเนาะ หลังจากที่เราได้เจ้าตัวนี้มาแล้ว เราก็อาจจะ run loop อีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำการ repointer มันอะไรประมาณนี้เนาะวิธีการที่เรา จะทำเราอาจจะมี pointer track อะไรก็แล้วแต่เนาะ หรืออาจจะ แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็คือพูดง่ายๆคือเราต้องการที่จะหาตัวเนี้ย แต่ว่า ขั้นต่ำในการ run loop เนี่ยมันต้องเป็น สองรอบขั้นต่ำเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่านับจากตัวสุดท้ายมาเนี่ยมันคือตัวไหน เรารู้จากตัวแรกไปเสมอเนาะเรารู้จาก direction นี้เสมอ เราก็จะนับ 1 2 3 4 5 แต่โจทย์เนี่ยเขาให้เลข 2 มา ซึ่ง2เนี่ยไม่ได้หมายถึงตัวนี้ แต่หมายถึงตัวรองสุดท้ายนะครับ เราก็ต้องรู้จำนวนก่อนทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราต้อง run อย่างต่ำเนี่ยสองรอบ รอบแรกก็เพื่อเขาว่าlinked list เราเนี่ยไซส์เท่าไหร่ แล้วเราก็ทำการ run อีกรอบหนึ่งเพื่อหาเจ้าตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเราทำด้วยวิธีการ run while loop 2 รอบก็สามารถทำได้ด้วยวิธีการประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะ run loop รอบเดียวล่ะ เราไม่อยากจะให้เรามี operation เกินO of n นะเราไม่ต้องการ O 2 n เราต้องการ O 1 n วิธีการที่เราจะทำเนี่ยจากที่ผมเขียนแล้วเนี่ยน่าจะพอไกด์เราคร่าวๆได้แล้วว่าเราต้องการ pointers ขั้นต่ำ2ตัว เนาะ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะต้องการบอกก่อนก็คือว่าทุกๆ ครั้งในการที่เรา run ไอ้เจ้าตัว while loop กับเจ้าตัว linked list เนี่ยถ้าปกติที่เราใช้เราอาจจะเป็น ท่า เท่ากับ node next นะครับ ถ้าเราทำท่าประมาณนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยสมมติว่า node เนี่ยเป็น head แล้วกันนะ head เนี่ยเป็น h แล้วกันไอ้ h ของเราเนี่ย มันจะไม่ได้จบที่ตรงนี้เนาะทุกครั้งเนี่ยเวลาเรา run เจ้า linked list ไอ้ head ของเราเนี่ยมันจะไป เรียกว่า จบตอนที่เราหลุดออกจาก loop ไปเนาะถ้าเราให้ condition while loop ของเราเนี่ยมันเป็น head ไม่เท่ากับ null นะครับ ถ้า head ไม่เท่ากับ null ตอนสุดท้ายเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้มันจะชี้ที่ null พอดีนะครับ ตอนที่เรามันหลุด loop ออกไปเนาะ อันนี้อยากจะ point ให้ดูก่อนนะครับ โอเค วิธีการทำถ้าเราต้องการที่จะให้ ว่ามี2 pointer เนาะ วิธีการที่เราจะทำเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะ point ให้ดูก็คือว่าถ้าเกิดผมมี fast and slow pointer เนี่ยแล้วผมทำการเลื่อนเจ้าตัว fast pointer เนี่ยไปเรื่อยๆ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 จนมันหลุด loop ออกไปเนี่ยอันนี้เข้าใจนะเมื่อกี้ที่อธิบายไปนะครับ จะเห็นว่า ระหว่างเจ้าตัวมันเนี่ยเจ้าตัวเนี้ย กับตัวที่เราต้องการจริงๆเนี่ยหรือเจ้าตัวเนี้ยมันมีไซส์นะครับที่ห่างกันเนี่ย range เนี่ยที่ห่างกัน whatever นะตรงนี้เป็น null ก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวนะ แต่ range ของมันเนี่ยจะมีไซส์ตรงเนี้ยมีค่าเท่ากับ 3 นะครับ ง่ายๆคือว่าไอ้2ตัวเนี้ยบวกด้วยเป็น1เนี่ยเป็น 3ทำไมถึงเป็น 3 เพราะว่า เราไม่ได้ต้องการที่จะลบไอ้เจ้าตัวเลข4เนี่ยเราต้องการไอ้ตัวเนี้ยเพื่อที่จะเอามาลบถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คืออะไรฮะ เราต้องพยายามสร้าง Windows เนี่ย นะครับระหว่าง pointer แรกเนี่ยไม่ใช่ pointer แรก fast pointer เนี่ย กับ slow pointer เนี่ย ให้ได้ 3 นะครับ เราต้องการสร้างเจ้า window ตัวนี้ให้ได้ 3 เพื่อที่เราจะได้ ให้เจ้าตัว slow pointer เนี่ยมันไปตกที่เลข 3 ตรงนี้พอดีเนาะตอนที่ fast pointer เนี่ยมันหลุดออกจาก loop ไปพูดแล้วเดี๋ยวงงนะพูดแล้วน่าจะงง เดี๋ยวลอง run โปรแกรมให้ดู run ลอง dry run ให้ดูนะครับแรกเริ่มเนี่ยผมก็จะมีfast and pointer เนาะเราจะชี้ที่ index แรกเหมือนกัน แล้วผมก็จะมีเจ้าตัว count ด้วยเพื่อ count ว่าตอนนี้เราเจ้าตัว linked list ของเราเนี่ย size เป็นเท่าไหร่นะครับ ผมก็ทำการมาถึงเลย ผมก็ทำการเลื่อน pointer เลยเนาะผมก็เลื่อนเจ้าตัว fast เลย แล้วผมก็เช็คว่าไอ้ตอนนี้เขาเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมแรกเริ่มเขามันเป็น0นะผมก็จะให้มันเป็นเท่ากับ0แล้วผมก็จะโอเคเราก็เช็คแล้วโอเคเขามันเป็น0อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำอะไรนะครับ เราจะไม่ทำอะไรเนาะแต่ว่าเราก็จะ increase ค่าเขาตัวนี้ให้มันกลายเป็น 1 ไปนะครับหลังจากนั้นผมก็ทำการเลื่อนเจ้าตัว pointer นี้ต่อเนาะเลื่อน pointer นี้ต่อแล้วก็เช็คว่าเขามันเป็นเท่าไหร่อ่ะเขาเป็น 1เขาเป็น1เนาะเรายังไม่ทำอะไรเนาะอย่าลืมนะเราต้องการ range ที่เป็น3นะครับ เราต้องการสร้าง window ที่ range เป็น 3 โอเค เราก็ยังไม่ทำอะไร เราก็แค่บวก1เข้าไปตรงนี้มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ฮะ มันก็จะกลายเป็น 2 แล้วถูกไหมครับมันก็จะเป็นบวก 2 เป็น2นะฮะไม่ใช่บวก 2 เสร็จปุ๊บผมก็ทำการเลื่อน pointer ต่อเนาะ range เจ้าตัวนี้ก็อยู่นี่ แล้วผมก็ถามไปเลยว่าเขาตัวนี้เป็นเท่าไหร่ เขาเป็น2นะครับ เขาเป็น 2 ผมก็ยังไม่ทำอะไรมันนะครับ ผมก็ยังไม่ทำอะไรมัน แต่สิ่งที่ผมได้ทำก็คือผมก็ทำการอะไรครับบวก 3 ไปนะครับ บวก 1 ไปนะมันก็จะกลายเป็น3โอเคหลังจากที่ iteration นี้ end แล้วเนี่ยจบแล้วสังเกตนะ range ตรงนี้มันกลายเป็น 3 พอดีแล้ว ตรงนี้เป็นกลายเป็น 3 พอดีแล้วนะครับ ไม่ใช่จำนวนตัวนะก็คือไอ้เจ้าตัวเส้นตรงนี้เป็น 3 นะครับ พอ next iteration นะครับ next iteration อันนี้คือ next iteration แล้วนะ ผมทำการเลื่อนเจ้าตัว fast pointer นะ fast pointer มาอยู่ตรงนี้ แล้วผมก็ถามว่าไอ้เขาตัวนี้เป็นเท่าไหร่แล้ว ปรากฏว่าเขาตัวนี้เป็น3นะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเขาตัวนี้มันมากกว่านะ มันมากกว่าไอ้เจ้าตัวเลขn เท่ากับ 2 ตัวนี้มันมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นพอมันมากกว่าแล้วเนี่ย ผมต้องทำการอะไรฮะ ผมต้องทำการเลื่อนเจ้าตัว slow pointer เพื่อ maintain นะครับ maintain ให้ range ตัวนี้มันยังคงที่เป็น 3 อยู่เนาะ โอเค ผมก็เลื่อนเจ้าตัว slow pointer แล้วนะครับ หลังจากนั้น iteration ถัดไปผมก็ทำการเลื่อนเจ้าตัว fast pointer ถูกไหม fast pointer ก็จะถูกเลื่อนเพราะว่า condition loop ของเราก็คือ fast ต้องไม่เท่ากับ null เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ยังทำการต่อได้เหมือนที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นะเสร็จปุ๊บ fast pointer เราหลุดออกไปนะครับ แล้วเราก็เช็คเหมือนเดิมว่าเขาตรงนี้ของเราเป็นเท่าไหร่ตะกี้ผมลืมอัปเดตนะจริงๆเขาตรงนี้เป็น 4 นะครับ พอเขาเป็น 4 เนี่ยมันมากกว่า nth node อยู่แล้วถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็ทำการอะไรฮะ เลื่อนเจ้าตัวs นะครับ หรือ slow pointer ตัวนี้ด้วย เพื่ออะไรฮะ maintain นะครับ maintain size ของ window ตัวนี้ให้มันเป็น 3 อยู่นะครับ พอผมเลื่อนแล้วเนี่ยสังเกตนะฮะ สังเกตว่า เจ้าตัว slow pointer เนี่ยมันชี้นะครับอยู่ที่ตัวที่เราต้องการพอดี ในขณะที่ f เนี่ยหรือ fast pointer เนี่ยมันหลุดออกจาก loop ไปแล้วนะครับมันหลุดออกไปแล้ว มันไม่ได้อยู่ใน linked list แล้วพอ next iteration มันก็while loop ของเรา มันก็ไปเช็คถูกไหมฮะว่า fast เนี่ยมันไม่เท่ากับ null ด้วยปรากฏว่า fast มันเท่ากับเรา fast มันเท่ากับ null เพราะฉะนั้นมันก็หลุดนะครับ มันก็ไม่ทำอะไรต่อนะครับ เราก็จะได้เจ้าตัว slow pointer ตัวนี้ที่ชี้อยู่ในจุดที่เราต้องการพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วพอเราได้เจ้าตัว slow pointer ตัวนี้ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะอะไรฮะ maintain หรือเปลี่ยนเจ้าตัว pointer ตรงนี้มันได้นะครับ ก็วิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่โค้ดกัน โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ แรกเริ่มนะครับ ผมก็จะทำการเช็คเจ้าตัว best case ก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็น null ผมก็จะทำการ return null นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเขาให้มีโอกาสhead เป็น null หรือเปล่า แต่ว่าก็เช็คไว้ก่อนก็ดีไม่เป็นไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการนะครับสร้าง fast กับ slow pointer ขึ้นมา โดยที่ทั้งสองเนี่ยก็จะเริ่มต้น point อยู่ที่ head ทั้งคู่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น slow นะครับ แล้วเราก็ทำการวน loop นะ ผมจะวน loop based on เจ้าตัว fast นะครับ เพราะว่า fast มันวิ่งเร็วกว่าเนาะ แล้วก็ผมก็จะให้ fast เนี่ยมาถึงนะครับ ก็จะเท่ากับ fast next ไปเลยเนาะ แล้วเราก็เช็คด้วยว่าโอเค เราต้องมีเจ้าตัว count ด้วยนะครับ ผมก็จะทำการสร้างเจ้าตัว count เพื่อนับจำนวนในตัว linked list ตัวนี้นะครับ ถ้าเขาเนี่ยมันมากกว่า n ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะเริ่มทำการเลื่อนเจ้าตัว slow pointer นะครับ มันก็จะเป็น slow เท่ากับนะครับ slow next หลังจากนั้นเราก็ทำการเพิ่มค่ามันเนาะเจ้าตัว count ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็ถ้า loop เนี่ยมัน break ออกมาเนี่ย เราก็จะได้เจ้าตัว slow ตัวเนี้ย point อยู่ที่ตัวที่เราต้องการแล้ว แต่ว่ามันอาจจะมี edge case เนาะ edge case คืออะไรอย่างเช่นข้อนี้ก็ได้นะข้อเนี้ยก็คือเราต้องการ remove ตัวที่ 5 นับจากข้างหลังนะครับ ตัวที่ 5 นับจากข้างหลังคืออะไรครับคือตัวแรกเนาะ หรืออย่างอันนี้ก็ได้ตัวที่ไม่ใช่ตัวนี้สิ อันนี้ก็ได้ตัวที่ 1 นะ นับจากข้างหลังก็คือตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยตัวเลขหนึ่งเนี่ยเราจะ handle case ลักษณะนี้ยังไงนะครับ ลักษณะนี้มันแปลว่าเจ้าตัวเขาตัวเนี้ยมันต้องดันไปเท่ากับ n ตรงนี้ถ้าเขาเนี่ยมันเท่ากับ n ขึ้นมาเนี่ยนั่นแปลว่าเราแทบไม่ได้ เราไม่ได้ move เจ้าตัว slow pointer เลย slow pointer ก็ยังชี้อยู่ที่ header ที่เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คืออะไรฮะพอ slow pointer มันชี้อยู่ที่ head ที่เดิมเนาะเราต้องการ remove ไอ้เจ้าตัวนี้แหละ เราก็จะบอกว่า slow เนี่ยจะต้องเท่ากับเราก็จะ return slow next ออกไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย อันนี้เรา handle edge case แล้วเนาะ สิ่งที่เราทำต่อก็คือว่าเราก็จะเช็คว่าถ้าเกิดเจ้า slow เนี่ยไม่เท่ากับ null นะครับ และ slow next เนี่ยไม่เท่ากับ null เนาะ ผมจะทำการบอกว่า slow นะครับ dot Next นะ ก็คือตัว pointer เราอยู่ตรงนี้เนาะเราก็ชี้จริงๆ ตรงนี้เป็น if ก็ได้นะ เป็น if ดีกว่า เจ้าตัวเนี้ย pointer ตัวเนี้ย ให้มันไปชี้ที่ตัวนี้แทนนะครับ มันก็จะกลายเป็น slow เท่ากับ slow next เท่ากับ slow next dot next นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เขาต้องการให้เรา return list node ออกไปถูกไหมฮะเราไม่ได้ modify head เลยเนาะ head ยังชี้อยู่ที่เดิมตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ได้ทำการ return head ออกไป ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองรันดู โอเค ก็ผ่านแล้วเราลอง submit ดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการคิดสำหรับข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่เรียกว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็ ลองทำกันดูนะครับ แล้วก็ติดตรงไหนสงสัยยังไงก็ลองคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ แนะนำก็ลองคอมเมนต์ มากันได้นะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับผมมากครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีตรงไหนสงสัยหรือติดอะไรหรือว่ามี solution ที่ดีกว่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ